สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวด้วยนะครับ คลิปนี้ก็นะครับพบกันเช่นเคยกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบนะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นแนวทางของวันพุธนะครับพี่ๆเนาะ หลังจากนะครับพี่ๆเนาะอาทิตย์ที่แล้วเนาะหลุดถึงสามวันนะครับวันจันทร์ที่ วันจันทร์ที่แปด นะครับวันจันทร์ที่แปดเนาะก็ดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับดีขึ้นมาตรงที่มาเด่นรองแล้วก็มาเด่นตะเอมาในเลขตารางเนาะแต่ว่าตัวเจาะนี่ไม่มานะครับพี่ๆเพราะว่าผมให้ศูนย์กับสามเนาะเขา เขาไปอยู่เนี่ย นะครับเนาะ เขาไปอยู่ข้างหน้านะครับเนาะศูนย์ สามนะครับน่าเสียดายนะครับผม ผลที่ออกนะครับเลขหกตัวเนาะหนึ่งศูนย์สามเจ็ดเก้าแปดนะครับมาเลขเรียงเลยเนาะ หนึ่งศูนย์เลขล่างชุดหกตัวนะครับสามเจ็ดเลขล่างชุดสี่ตัวนะครับสามตัวเจ็ดเก้าแปดเนาะท่านใดนะครับ ถ้าเกิดท่านใดทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเนาะหรือว่าทางบ้านเราเนี่ยย้ำอีกทีว่าบางพื้นที่นะครับเนาะบางพื้นที่ ท่านใดเอาศูนย์ไปวิ่งรูดเนี่ยเข้าไปที่ศูนย์หนึ่งนะครับเข้าไปที่ศูนย์หนึ่ง นะครับแต่ว่าในชุดสี่ตัวนี้ไม่มานะครับ ศูนย์ไม่มาเนาะ ส่วนท่านใดเอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สามเจ็ดเนาะมาเด่นรองนะครับผม อืมผมก็ให้เนาะสามสอง สามแปด สามเก้านะเข้ามาสามเจ็ดนะครับ ส่วนท่านใดจับวินตารางนะครับผมเข้าไปที่เก้าแปด นะครับอันนี้สายจับวินนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนแนวทางในวันที่สิบนะครับพุธที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขยังไงแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆแนวทางก็ทำตามสูตรคำนวณเนาะมีหลุดมีเข้านะครับ ในงวดวันพุธนะครับผมเลขตารางผมให้ไปที่เลขสอง เลขแปด เลขศูนย์ เลขห้า เลขเจ็ด เลขเก้านะครับ เจ็ดศูนย์สองแปดเก้าห้านะครับ เลขตารางเนาะท่านใดที่ไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้สามารถจับเลขวินตารางได้นะครับ วันนี้จะมีที่ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า แปดศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ดนะครับ เด่นตารางในวันพุธนี้ผมให้ไปที่เลข สองแล้วก็ เลขแปดนะครับพี่ๆสองกับแปดเนาะ ตัวเจาะก็จะมีที่สองห้า สองห้า สองเจ็ด แปดเจ็ดนะครับ อันนี้คือตัวเจาะเนาะสองห้า สองเจ็ด แปดเจ็ด สามตัวผมให้ไปที่แปด สอง ห้า สอง แปด เจ็ดนะครับ ส่วนสายวิ่งสายลูดนะครับพี่ๆแปดกับสองชื่นชอบพอๆกันเนาะแต่ว่า ตามสูตรคำนวณผมให้ไปที่เลขสองนะครับ ให้ไปที่เลขสอง นะครับผม ก็แนวทางวันพุธนะครับพี่ๆเนาะก็ท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทาง ก็อย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับผมแนวทางวันพุธขอให้รวยๆปังๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ